สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ CHANNEL ที่ริมเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ ตำบลมะนาวหวานครับอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี ที่ทะเลน้ำจืดตำบลมะนาวหวานวันนี้น้ำก็ขึ้นมาเยอะเลยนะครับผม จะสังเกตง่ายๆก็คือนี่ครับขึ้นมาเกือบถึงถนนแล้วนะครับผม ถนนริมเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับก็จะอยู่ตรงแนวต้นไม้นี่นะครับผม นี่เลย แนวต้นไม้ตรงนี้นะครับผมเป็นถนนวิ่งเลาะริมเขื่อนนะครับผม เวลาน้ำขึ้นมานะครับกระท่อมก็ขยับหนีน้ำขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมก็เนี่ยครับผมจะขยับหนีขึ้นมาหนีขึ้นมานะครับผม จนใกล้จะถึงถนนแล้วนะครับผมเนี่ยถนนริมเขื่อนนะครับผม หมาทะเลครับท่านผู้ชม <laughs> หมาทะเลน้ำจืด เจ้าที่ <laughs> เจ้าที่ครับเจ้าที่ ครับ ท่วมแล้วครับกระท่อม ก็ต้องขยับหนีน้ำอีกนะครับผม นี่ขนาดฝนตกติดต่อกันแค่วันสองวันนะครับแล้วพายุจะเข้านะครับผมบอกว่าจะเข้าตั้งแต่วันที่28นะครับถึงวันที่1เลยนะครับจะตกติดต่อกัน4วันโอ้โห ผมว่าปีนี้นะครับ ทางเขื่อนก็ทำการระบายน้ำนะครับผม ตั้งแต่เดือนที่แล้วที่ผมได้อัปเดตให้ดูเนาะเพราะว่าระบายจนกระทั่งน้ำแห้งเพราะว่าพายุจะเข้าหนักแบบนี้นี่เองนะครับผม ครับเตรียมยกกระท่อมหนีน้ำแล้วละครับ น้ำมาแตะกระท่อมอีกแล้ว คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับผม โชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วพบกับจ๊ะเอ๋ CHANNEL ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ